ตัวช่วยที่จะเปลี่ยนโฉมรถคันเก่าจากรถบ้านๆเบาะนั่งขาดๆให้ดูดีเหมือนได้รถคันใหม่ แบบง่ายๆเพียงแค่ใส่ทับเบาะเดิม แล้วใช้ตัวล็อกในการยึดติดกับตัวเบาะวัสดุผลิตจากหนัง PU วัสดุถึง 3 ชั้น ป้องกันรอยขีดข่วนกันน้ำทำความสะอาดง่าย ตัวเบาะ free size ใช้ได้กับรถทุกรุ่น ทุกคันกับคอสโมชุดที่คลุมเบาะรถยนต์หนัง PU ขนาด 4 ที่นั่ง ห้ามพลาดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนอยากเปลี่ยนโฉมรถคันเก่าให้ดูเหมือนใหม่ แบบง่ายๆ ในราคา
วันนี้วันที่
1,590 บาท วันนี้กับ
4 มกรานะ
ชุดที่คลุมเบาะรถยนต์หนัง PU ขนาด 4 ที่นั่งแบบ
เป็นวัน
free size ใช้ได้กับรถยนต์ 4 ที่นั่ง
ซื้อหวยซื้อนะครับหวยซื้อก็คือ
แถมฟรีหมอนรองคอ 2ใบ และหมอนรองหลังอีก 2ใบ
หวยที่จะ
โทรตอนนี้รับเพิ่มเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์
นี่เข้าได้นี่แสดงว่าถ้าเกิดเข้าได้เราก็ซื้อได้นะครับ
9,070 บาทเหลือเพียง
แต่ว่า งวดนี้เป็นงวดที่ผมมีได้ไปแล้วนะครับ
1,590 โทรเลยตอนนี้โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน
ลองมาดูซิว่ามันจะว่ายังไง
ถึง 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ดี ด้วยเนสกาแฟเรดคัพสูตรปรับปรุงใหม่ที่เติมความนุ่มของอาราบิก้าคั่วบดละเอียดผสมกับความเข้มของโรบัสต้าหอมยิ่งขึ้นกลมกล่อมยิ่งกว่า กับเนสกาแฟเรดคัพสูตรปรับปรุงใหม่
อาจจะมีความยากลำบากเพราะด่านอาจจะ5ด่าน10ด่าน จากทางกรุงเทพไปพัทยา จะเพิ่มขึ้นในจำนวนหลายๆด่านก็ต้องไม่ว่ากันนะครับนี่คือความไม่สะดวกที่ท่านอาจจะเกิดขึ้น เพราะเราต้องการคัดกรองคนที่ไม่จำเป็นอย่าเดินทาง
อีกหนึ่งคำถามนะครับที่หลายคนต้องการคำตอบโดยเฉพาะคนที่ขายของกิน แล้วก็คนที่ต้องออกไปซื้อกับข้าวกับปลากินทั้งวันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นยังนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารได้อยู่หรือเปล่าคุณหมอทวีสินบอกว่ายังสามารถนั่งกินที่ร้านได้ แต่ที่ร้านเองก็ต้องมีมาตรการในการดูแลและก็ป้องกันอย่างเคร่งครัด แต่ถ้าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงเป็นพื้นที่สีแดง คุณหมอทวีสินยกหน้าที่ให้เป็นการตัดสินใจของท่านผู้ว่านะฮะคณะกรรมการโรคติดต่อของทางจังหวัดสามารถกำหนดได้เลย จะซื้อกลับบ้านเท่านั้นห้ามนั่งกินที่ร้านว่ากันไปเลยแต่ละจังหวัดฟังเสียงดูฮะ
ให้
อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ <laughs> เขา เนื่องจากหน่วยงานธนาคารมีการปรับปรุงระบบธนาคารจึงของงดให้บริการชำระเงินผ่านกรุงไทยเน็กชั่วคราว
ประชาชนประกอบกิจการร้าน
ขออภัยในความไม่สะดวก
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูจังหวัดถ้าเห็นแล้วว่าตรงนี้
อ้าวกดทิ้งเนี่ย กรุงไทยเน็กใช้ไม่ได้ครับวันนี้ <laughs>
เชื้อสูงสุดและมีประวัติว่าไป สถานเที่ยวหรือสถานประกอบกิจการร้านอาหารหรือผับบาร์คาราโอเกะแถวเนี้ยปิดกันหมดเนี่ย
เสนอเลยครับล็อกดาวน์ไปเลย3จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีภาคตะวันออกของไทย เป็นข้อเสนอของคุณสาธิตเท่านั้นนะฮะส่วนจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์วันนี้น่าจะมีความชัดเจนออกมาจากที่ประชุมศบคครับ
ครับเพราะว่าจะมีการประชุมกันบ่ายโมงวันนี้เดี๋ยวรอกันนะครับว่าที่สุดแล้วจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
หลังจากทดลองซื้อหวยซื้อแล้วไม่ได้นะครับ ปรากฏว่ามันมีปัญหากับธนาคาร ก็ มาเข้าด้วย คอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ให้ error ปกติก็คือ ซื้อแล้วมีจองมาแล้วจะมาซื้อซ้ำไม่ได้นะครับ ตกลงหวยซื้อ ถ้ามีหวยจองแล้วมาซื้อหวยซื้อไม่ได้นะครับ คงมีเท่านี้สำหรับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหวยจองวันที่ 1 วันที่ 2 ต่อนะครับ วันนี้วันที่ 5 มกรานะครับ เวลา 7:30 น. อันนี้เป็นหวยซื้อนะครับ หวยซื้อจะเป็นของงวดวันที่ 1 กุมภานะครับ ถ้าได้วันนี้ก็คือเป็นงวดของวันที่ 1 กุมภาก็น่าจะได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า มันจะเต็มนะครับ เต็มแปลว่า ซื้อเต็มทุกคนจะซื้อวันนี้วันแรกนะครับ เป็นหวยจองนะครับ เป็นหวยจองจะมีการจองวันนี้วันแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะขึ้นขนาดไหน ขึ้นช้าไหมนะครับ คนก็คงใช้กันเยอะเหมือนกัน แต่คนที่ซื้อ คนที่ทำจอง วันแรกอ่ะก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ เพราะมัน จำนวนเล่มมันเยอะนะครับ มันเยอะทั้งหมดเลย
ที่ซ้อนไว้ในขาแว่นสามารถเลื่อนออกมาล็อกไม่ให้แว่นร่วงหรือหล่นเวลาเราทำกิจกรรม อันนี้สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนคุณก็ต้องใส่แว่น GL
ประมาณ 600,000 กว่านะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขารวมที่ ไอ้โควต้าที่มาจากสารกลางมารวม มาพิมพ์ ด้วยตรงนี้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าการสั่งตัวนี้ก็สั่งเฉพาะคนที่สั่งออนไลน์ พวกที่รับที่สารกลางเขาคงเหมือนเดิมนะครับ 600,000 ประมาณ 650,000 นะครับ 650,000 เล่มประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าทางสารกลางก็อีก 300,000 กว่า นะ แต่ในนี้ก็คงทุกคนได้ 2111 เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อที่ศาลากลางที่คลังจังหวัดก็ เอาไปรวมเล่มยากขึ้นนะครับ ใครที่เจอหวยชุด 5 ใบ 10 ใบ 20 ใบบอกบ้างนะ <laughs> จะได้รู้เขายังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ เซิร์ฟเวอร์ของ กองสลากก็เพิ่มเปิดตั้งแต่ 7:30 นนะครับนี่ 7:32 นี่ยังไม่ได้
วันนี้รับหวยหรือว่าไง
ทั้งสองอย่างทั้งรับทั้งซื้อ โปรแกรมที่ใช้อยู่นี่เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการ จองนะครับไม่งั้นแล้วเราก็ต้องมานั่งกด Enter เองเป็นพันๆรอบนะครับไม่งั้นเราก็ จะช้านะครับถ้าเกิดว่าใช้มือธรรมดาก็จะได้ช้านิดหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะเร็วครับไม่ใช่อะไร ใครว่างๆก็ลองไปฝึกเขียนดูนะครับ 7:34 ยังไม่ได้ แสดงว่าเข้ากันเยอะมากนะ ได้แล้วนะ 35,210 บาทนะครับ สังเกตดูนะ เป็นงวด1กุมภานะครับ งวด1กุมภา5เล่มนะครับ มีค่าธรรมเนียม10 บาท ตกลงครับ บันทึกภาพไว้นะครับ
เออ
ได้แล้วครับ มาแล้วครับ แมสเสจมาแล้ว
อืม
เสร็จสิ้นครับ การทำ หวยจอง งวด1กุมภานะครับ วิธีการก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเข้าด้วย username อื่น รหัสผู้อื่นก็จะช่วยในการเข้าได้นะครับ ก็ช่วยซื้อให้ได้ ถ้าใครสนใจให้ช่วยต้องเชื่อถือผม 100% นะ ว่าไม่เอาเงินของคุณมาใช้แน่นอน <laughs> ก็จะช่วยในการซื้อได้นะครับ <laughs> แต่ต้องไว้ใจ 100% นะ <laughs> โอเค ทำ หวยจองให้ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 มกราคมนะครับ
อืม
เป็นการจองหวยจองวันที่2นะครับ เมื่อวานวันที่5 หวยจองวันที่1 วันนี้หวยจองวันที่2 เมื่อวานบอกเหลือ 150,000 กว่าเล่มนะ วันนี้หวยจองวันที่2 ดูซิว่า คนที่จองได้แล้วเขาจะจองได้อีกไหมนะ นี่เป็นการทดลอง การจองให้ได้เกิน5เล่มนะครับ เรามาดูนะว่าจะจองได้ไหม ตอนนี้ 7:30 พอดีนะครับ น่าจะเข้าได้ง่ายพอสมควรนะ เพราะมันตั้ง150,000 กว่าเล่ม แวบๆมาแล้ว อาจจะ ได้ไม่ยาก เพราะเยอะแน่นอน หวยที่จองวันนี้ก็คือหวยที่ จะขายที่เพื่อออกในวันที่1กุมภานะครับ เมื่อวานได้ทำการจองไว้แล้ว5เล่มนะ วันนี้เป็นการจองวันที่2กำลังทดสอบดูว่าการจองวันที่2นี้จะได้เกิน จะได้อีกไหมนะ เพราะว่าหวยซื้อเขาบอกว่าถ้าท่านจองได้แล้วหวยซื้อไม่ได้ถ้าทำวันนี้ได้แล้วหวยซื้อไม่ได้นะ ก็เลยมีความคิดว่าเมื่อจองวันที่1ได้วันที่2ได้ แล้วจะไปซื้อหวยซื้ออีกที่เป็น15เล่มนะไม่ได้ ตีความอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เลยสงสัยว่าได้หรือไม่ได้ในการจองวันที่2ถ้าจองวันที่2ได้ก็จะได้10เล่ม ในวันที่20มกรานะครับ20มกราเพื่อขายวันที่1กุมภา เดี๋ยวจะมาตอนนี้กำลังพิสูจน์ทฤษฎีดูว่าได้ไม่ได้ แวบๆขึ้นมาแล้วนะครับ ลองมาดูซิว่าจะได้ไหม นี่ หมุนมา41รอบแล้วนะ3นาทีผ่านไปนะครับ การซื้อนี่ มีข้อกำหนดใหม่ขึ้นมาก็คือถ้าเกิดว่า ไม่ครบแสนเล่มมันก็จะคืนเงินนะจะคืนเงินที่เราจองไปเพราะฉะนั้นโอกาสในการ หลังจากที่จองได้แล้วเนาะ ถ้าเกิดเขาไม่บอกมาว่าไม่บอกยืนยันว่าได้แสดงว่าเงินที่จองไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คืนมาให้ แล้วงวดนั้นๆท่านก็จะไม่มีหวยขายนะ นี่คือ กฎระเบียบใหม่ที่ออกมาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เขาต้อง พิมพ์แล้วให้ได้ครบแสนเล่มเพราะชุดหนึ่ง เนี่ยมันจะพิมพ์อยู่ที่แสนเล่มนะครับ แวบๆแล้วนะ ดึงมาได้ข้อมูลดึงมาได้บ้างแต่ว่า ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่สำเร็จถูกโยนไปที่หน้าไม่ได้นั่นเองนะครับหน้าที่ไม่ได้ก็คือหน้าที่ขณะนี้มีผู้ใช้มากนะครับ เขาให้รออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เราก็จะวนกลับมาที่หน้าแรกอีกนะครับ เพื่อพยายามเข้าใหม่นะครับ นั่นคือวิธีการทำงานของตัวช่วยอันนี้นะครับ เป็นการเขียน ตัวช่วยง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ สองประโยค สามประโยคเองนะครับ 5 นาทีผ่านนะ หน้าเข้ายังได้ไม่ได้เลยนะ ไม่แน่นะอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ตามธรรมดา 5 นาทีนี่หมดไปแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ยังหมดหรือเปล่า6 นาทีผ่านนะครับ มันเหลือเยอะมันน่าจะ ได้นานนะครับ ธรรมดา 50,000 เล่มแต่ว่า5 นาทีก็หมดแล้ว3แล้วครับ พยายามเข้า3 รอบแล้ว แสดงว่ายังแย่งชิงกันเยอะอยู่นะ หมดแล้วยังเนาะ วิ่งอย่างนี้ 7 นาทีผ่านครับ 10 นาทีผ่านนะครับ นอกจากแท็บเล็ตแล้วผมก็พยายามเข้าทางคอมด้วยนะฮะปรากฏว่าคอมก็ ช้านะครับ แสดงว่ามีคนใช้เยอะเหมือนกัน เมื่อกี้พยายามจะเข้าที่ด้วย iPhone เข้าไปในกรุงไทยเน็กนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ได้นะ ก็ช้าอืด ตอนนี้กำลังใช้แท็บเล็ตอยู่นะครับ รอบที่ 38 10 กับ 11 นาทีผ่าน11 นาทีผ่านครับ ลิงก์ที่เข้าซื้อนี่ไม่ใช่ว่าจะเข้าที่ Lotto ได้นะครับ lotto.ktbnetbank.com นะนี่เป็น ของ KTB Netbank นะครับ ไม่ใช่ที่ GLO นะ ได้แล้วครับ เรามาดูจะเข้าระบบได้ไหมนะ นี่เป็นการจองเป็นหวยจองแต่ว่าได้แล้วเมื่อวาน วันนี้เป็นการเข้าครั้งที่2นะครับ เข้าได้นะครับ เข้าได้จะกดตกลงเพื่อซื้อนะครับ ดูซิว่าเขาจะยอมไหมนะ ถ้าได้ก็ผมต้องขาย10เล่มนะ <laughs> โอเคครับ ตกลง ยืนยันครับ ได้ครับ อ้าว ได้นะครับ แสดงว่า จอง2วันได้นะครับ ได้10เล่มนะครับ เพราะฉะนั้น พิสูจน์ทฤษฎีได้แล้วว่าเราสามารถทำจองได้10เล่มนะครับ คือเมื่อวานผมจองได้5วันนี้จองได้อีก5เป็น10นะครับ กำลังรอการจัดสรรนะครับ วันที่ทำรายการคือเป็นสลากกินแบ่งวันที่1กุมภานะครับ1กุมภาพันธ์2564นะครับ เอาละครับ ก็จะได้รู้กันทันทีว่า ถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วได้5เล่ม2รอบนะครับ 2ครั้งในงวดเดียวกันนะครับ แสดงว่าได้10เล่มนะครับ ก็ ทดลองให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถทำได้ คนที่จองมองดูว่าคนที่จองวันนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจอง ทำหวยจองแล้วไม่สามารถจะไปซื้อหวยซื้อได้อีกนะครับ หวยซื้อก็คือวันเดียวกับที่การ งวดเดียวกับที่จะออกในข่าวต่อไปนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ ก็ได้ทราบวิธีการแล้วว่าถ้าทำอย่างนี้ได้10เล่มแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็จะมาสรุปนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่า หวยจองเนี่ย หวยจองเนี่ยนะครับ ก็คือวันที่ 5 กับวันที่ 6 นะครับ แล้วก็วันที่ 21 กับ 22 นะที่ไม่ใช่หวยซื้อนะครับ ที่เป็นวันแรกของ การซื้อเนี่ยก็คือ19 นะครับ 19 20 21 นะครับ เป็นหวยจองนะครับ ก็ จะสามารถจองได้ทั้ง 2 วันนะครับ จะทำให้เราสามารถได้ 5 เล่ม 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นรวมเป็น 10 เล่มนะครับ รวมเป็น 10 เล่ม ก็สำหรับคนที่ สนใจเรื่องการจองนะครับ ว่ามันจะทำให้เรา หาเพิ่มได้ไหมนะครับ หรือ จะต้องไปซื้อที่อื่น ถ้าเกิดว่าคนที่ขายเก่งๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระบบ ให้เราซื้อได้เลยนะครับ ในราคาเท่าเดิมนะครับ ราคาเท่าเดิมเราซื้อได้ถึง งวดละ 10 นะครับ งวดละ10 เล่มนะครับ โอเค ตอนนี้ของผมก็มี 10 เล่มแล้ว <laughs> ใคร จับเอาไปช่วยขายบอกมั้งนะ <laughs> โอเคครับ สรุปได้แล้วนะครับว่า เราสามารถทำได้ถึง 10 เล่มครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ